พ่อ
ลูก มึงดูดิเมียมึงอะ ร้องไห้เป็นต้นเวร ชิบหายไปหัดเลี้ยงเด็กเลี้ยงเมียน้อย กูไม่เคยสอนมึงอย่างนี้นะ ลูกเมียมึงอยู่บ้านเนี่ย เมียมึงทำกับข้าวงงกรอให้มึงกลับมาแดกลูกมันก็ต้องเลี้ยง แล้วมึงทำตัวเหี้ยระยำระยันอย่างนี้ มึงอย่าบอกใครเขาเป็นลูกกูอะ
เวลามีอะไรทำไมถึงชอบไปบอกพ่อ
มึงไม่ต้องไปว่ามัน มึงดูตัวมึงเองก่อนยังจะเถียง
ได้ผมอยาก
กูอยู่กับแม่มึงมา30-40 ปี กูเคยเป็นอย่างนี้ไหม มึงสงสารลูกไหม
บอกเวลามีปัญหาชอบไปบอก
ยังมึงยังไปด่ามันอีก มึงเห็นไหมน่ะ ลูกมึงก็ยังไม่ได้โตอะไรมันเลี้ยงลูกมันเหนื่อยไหม มึงทำอะไรบ้างเช้ามาทำงานเย็นกลับบ้านกลับมั่งไม่กลับมั่ง แหมไอ้เหี้ยโทรบอกติดประชุมติดประชุมที่แท้มึงก็ไปกบผู้หญิงไปเลี้ยงผู้หญิง เงินนงเงินเดือนมึงมีถึงเมียมั่งไหม มึงรู้ไหมบางทีกูต้องซื้อนมให้ลูกมึงแดกเนี่ยฮะ มึงนะทำตัวทำสันดานอย่างนี้นะ สักวันถ้าเมียมึงทิ้งไปนะ กูจะสมน้ำหน้าให้ ทำไมมึงเงียบนักเหรอมึงอยากนักเหรอเมียคนเดียวไม่พอ
พ่อพอแล้วพ่อ
ไม่ต้องเลยอยู่เฉย มึงไปนู่นมึงไปเที่ยวเกาหลีนู่นไปเยอะแยะไป ตังค์มีไหมไม่มีตังค์กูให้ นี่กูไม่เคยสอนมึงให้เป็นสันดานอย่างนี้นะกูไม่เคยสอนลูกให้เป็นคนอย่างนี้ มึงดูกูดิ กูเคยนอกใจแม่มึงไหม
พอแล้วพ่อพอแล้ว
ทำไม โดนจับได้แล้วมึงรับไม่ได้เหรอ แล้วมึงทำทำไมมึงคิดไหมตอนจะทำอ่ะ มึงคิดถึงหน้าเมียไหมคิดถึงหน้าลูกไหม คิดถึงกูไหมแล้วถ้าเลิกกันไปอ่ะเมียมึงต้องอายไหม แม่งไม่น่าเกิดเป็นลูกกูเลย
ผมขอโทษแล้วกันพ่อ
สำนึกไหม แล้วมึงจำไว้เลยนะ อย่าให้มีอย่างนี้อีก ถ้ากูรู้ว่าเป็นอย่างนี้อีกนะ มึงอะต้องออกจากบ้านไม่ใช่เมียมึง ลูกมึงกูเลี้ยงได้ ยังไงมันก็หลานกูไอ้ลูกยี่มึงกูไม่เอาหรอก ทำอะไรมีสมองคิดบ้าง ไม่ใช่คิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายจะทำเหี้ยอะไรก็ได้ เห็นใจผู้หญิงเขามั่งมึงเห็นไหมนะเมียมึงร้องไห้ตาปูดตาบวมน่ะมึงรู้มันร้องไห้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมึงกลับมาตี 5
พอแล้วพ่อพอแล้ว
ไม่ต้องร้องลูก มึงจำไว้นะ ถ้ามึงทำอย่างนี้อีกแล้วกูจับได้อีกทีนึงนะ มึงโดนหนักกว่านี้